องค์ความรู้ของแพทย์แผนไทย คนละเรื่องกับเภสัชเคมี เรากำลังหลงทาง แพทย์แผนไทยกำลังหลงทางไปตามสารสำคัญ แผนไทยหลงไปตามสารสำคัญ ไม่สนใจทฤษฎีรสยาของตน มันก็จะมีกระแสงานวิจัย สารสำคัญออกมาเรื่อยไป ท้ายสุดก็เป็นการใช้ยาสมุนไพรเดี่ยว หรือการจัดตำรับใหม่ โดยใช้สารสำคัญเป็นตัวตั้ง เป็นหลักในความคิด สารสำคัญเป็นเรื่องของเภสัชเคมี อย่างนี้ก็เข้าไปทางของเภสัชสมุนไพร เรามีดีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าตนเองมีดี มีอาวุธ มีของดีอยู่รอบตัว แต่ไปหยิบแค่มีดตัดเล็บมาใช้ เพราะถูกกล่อมสมองให้เชื่อเช่นนั้น ต่อไปเราจะเหลืออะไร ต่อไปแผนไทยจะเหลืออะไร เขาจะหยิบสมุนไพรตัวนั้นตัวนี้ เอามาทำวิจัย มาเล่นไปเรื่อยๆ สงสารก็แต่ชาวบ้าน ที่ต้องใช้ของแพง แถมเป็นโทษกับร่างกาย สมุนไพรตามที่เขาว่ามีสารอย่างนั้นอย่างนี้ ดีแบบนี้ มีสมุนไพรไทยอีกมาก ที่มีดีแบบนี้ สนใจแต่สารสำคัญ ไม่สนใจระบบ อย่างที่เห็นเรื่องฟ้าทะลายโจรกับกระชายขาว ชัดเจนว่าคนใช้คนแห่ก็ไม่สนใจเรื่องของแผนไทย สนใจแต่สารสำคัญ ไม่สนใจระบบ อวัยวะ ความสมดุลของระบบ น่าเศร้าใจนะครับ ต่อไปแผนไทยจะสูญสิ้นเอกลักษณ์และมรดกเรื่องภูมิปัญญา และสมุนไพร เครื่องยาไทยไปในไม่ช้านี้แน่นอน ด้วยความห่วงใย อาจารย์ไกรศรี ลิมประเสริฐ วิถีแห่งการหลงทาง การตั้งตำรับยาในปัจจุบันนี้ หมอแผนไทยหลงทาง ดังจะวิเคราะห์ได้ตามนี้ หลงได้ห้าวิธีด้วยกัน หนึ่ง ตั้งตำรับยาตามสารสำคัญ โดยยึดสารสำคัญที่มีสรรพคุณที่ต้องการเอามารวมกันเป็นตำรับ สอง ตั้งยาตามพระคัมภีร์ โดยเขี่ยอาการและโรคต่างๆให้เข้าไปตรงกับพระคัมภีร์ที่ตนตั้งไว้ แล้วเอายาในคัมภีร์มาใช้ สาม ตั้งตำรับยาตามสรรพคุณ โดยยึดเอาสรรพคุณที่ปรากฏในคัมภีร์ ในสรรพคุณรักษาอาการและโรคมารวมๆกัน โดยไม่คำนึงถึงหลักการและรสและฤทธิ์ สี่ ตั้งตำรับยาตามงานวิจัย ตามกระแส เกี่ยวกับสมุนไพรในการรักษา ออกฤทธิ์ทางเภสัชเวชต่ออวัยวะต่างๆ นำมาประกอบการตั้งตำรับ ห้า ตั้งตำรับยาตามสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐาน เช่น ยาเดี่ยว ฟ้าทะลายโจร เสลดพังพอน เป็นต้น โดยนำเอามาผสมผสานในตำรับ หรือใช้เป็นยาเดี่ยว ด้วยความห่วงใย อาจารย์ไกรศรี ลิ้มประเสริฐ กล่าวไว้ในกลุ่มศิษย์ยาหม้อรุ่นที่หนึ่งและสอง วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกสี่